จะมาไลฟ์กับพวกหนูไหมไม่ไลฟ์ค่ะวันที่14ไม่ว่าง น่าจะตื่นสายด้วยวันที่15 <laughs> วันที่15น่าจะได้ตื่นสายนะคะ เพราะว่า ฉลองวันวาเลนไทน์นิดนึงนะคะ อาจจะตื่นสักเที่ยงสักบ่ายอะไรอย่างนี้นะคะห้ามรบกวน งดไลฟ์ค่ะตั้งแต่14 15งดไลฟ์เลยค่ะ2 วันงดไลฟ์ค่ะจบ นะคะ เพราะว่าไม่ว่าง นะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน นะคะต้องเข้าใจตามนี้คนที่เป็น FC โปรดให้เข้าใจกันตามนี้นะคะ เปิดโหมดเครื่องบิน อยู่ในโหมดเครื่องบินค่ะไม่รับสายไม่อะไรทั้งนั้นใครจะเป็นใครจะตายก็แล้วแต่ นะ นะ จบ <laughs> นะคะ I am sorry นะคะI am sorry เข้าใจตรงกัน อาบน้ำค่ะ ทำไม14ไม่ว่าง <laughs> ไม่บอกค่ะเดี๋ยวก็รู้ รอให้มันถึงเวลาก่อนเดี๋ยวก็รู้เองนะคะ ถึงเวลาก่อนเดี๋ยวก็รู้เองนะคะตอนนี้ก็ ใช่ไหม ต้าวทู เอ๊ะคนที่เขาพูดถึง ในโหนกระแสเขาพูดถึงพี่วันชัยหรือเปล่าที่เขาบอกว่า จะแต่งหญิงก็ไม่สวยจะแต่งชายก็ไม่หล่ออะไรนั่นน่ะเขาหมายถึงพี่วันชัยหรือเปล่าน้องหมายถึงพี่วันชัยหรือเปล่าเนี่ยที่เขาพูดเนี่ย
ผมยาวชอบเกย์เนี่ยนะคะพี่หนุ่มแต่ทีเนี้ยผมยาวก็ไม่สวยเป็นเกย์ก็ไม่หล่อเกย์เขาก็เลย
ผมยาวก็ไม่สวยเป็นเกย์ก็ไม่หล่อพี่วันชัยน้องเขาหมายถึงพี่วันชัยหรือเปล่าแรงนะพี่วันชัยต้องออกมา พี่วันชัยต้องออกมาพูดเรื่องนี้นะว่าน้องเขาหมายถึงพี่วันชัยหรือเปล่ามันเป็นการพาดพิงนะ นะ พี่วันชัยต้องรีบออกมาพูดนะเพราะว่าเขา นะ
หล่อเกย์เขาก็เลยไม่เอาแล้วก็ชอบมีปัญหาเขาไปทั่วพูดตรง
เนี่ย เกย์ก็เลยไม่เอาแล้วก็มีปัญหากับเขาไปถูก <laughs> ที่ฉันถึงกับต้องตัดมา ดิฉันถึงกับแบบ ต้องตัดมาที่พูดเนี่ยก็ขำแล้วนะแต่ขำสุดคือเสียงหัวเราะพี่หนุ่มอ่ะ พี่หนุ่มก็คือขำสุดอะไรสุด ขำเสียงขำพี่หนุ่ม
พี่อรุณ
พี่วันชัยออกมาแก้ข่าวนะ
ประมาณว่าคือ ผมยาวชอบเกย์เนี่ยนะคะพี่หนุ่มแต่ทีเนี้ยผมยาวก็ไม่สวยเป็นเกย์ก็ไม่หล่อเกย์เขาก็เลยไม่เอาแล้วก็ชอบมีปัญหาเขาไปทั่วเนี่ยพูดตรงๆตรงนี้ค่ะ
<laughs> แรงมาก แรงมากแม่
เราสังเกต
อยากจะผมลอยในทะเลก็พอ no
เนี่ยมันไปทำแบบนี้แอนดิวก็เลยดังไปเลย
พี่กิตมาแล้วค่ะ
แต่แอนดิวเขาสวยจริงนะแอนดิวเขา ต้าทูแอนดิวเขาเป็นยังไง ดิฉันจะได้ชมเขาถูกไม่ใช่อะไรแอนดิวเขาเป็นยังไงต้าทู เขาเป็นยังไงไม่เขาเป็นยังไง เขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไง
ผมลอยในทะเล
เขาเป็นแบบไหนอยู่ในหมวดไหน จะได้ชมถูก <laughs> ถามเนี่ยจะได้ชมถูกชมว่าสวยเหรอหรือว่ายังไง ต้องชมนางว่ายังไง เอาหล่อเหรอ เขาหล่อเหรอ เอาเหรอ นางหล่อเหรอ
ฟิลเตอร์นี้
อ๋อนางเป็นหล่อเหรอเอาแล้วอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะ ที่แฟนเขาอีกคนนึงอ่ะที่แฟนเขาอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ
ไปเลยจ้ะแม่จ๋า
อ๋อนั้นสวยอ่ะโอเคเออน้องก้าล่ะ มันต้องเป็น safe zone ให้กันน้องก้าล่ะ โอเคเออจะได้ชมถูกที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรนะจะถามจะได้ชมถูกเดี๋ยวไปชมว่านางสวยนางจะโกรธไงไม่ใช่อะไร <laughs> เอาเหรอ เออ เอาแล้วไปแย่งกันยังไงอ่ะเอาแล้วไปแย่งยังไงอ่ะ เอาแล้วทำไมเจ๊พิมพ์ต้องไปแย่งล่ะเจ๊พิมพ์เขาเป็นยังไงอ่ะ เจ๊พิมพ์เขาไม่สาวเหรอ ฮะ ไม่แล้วเจ๊พิมพ์เขายังไงแล้วเขาจะไปแย่งใครอ่ะ แล้วเจ๊พิมพ์เขายังไง <laughs> ฉันงง อ้าว เหรอ แล้วเจ๊พิมพ์ยังไง เจ๊พิมพ์ <laughs> อ๋อเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเป็นสาวเหรอแล้วก็ชอบลูกสาวอย่างเงี้ยเหรอ เขาสาวแล้วเขาชอบลูกสาวเหรอหรือยังไง <laughs> ฉันงงกับความสัมพันธ์อันลื่นไหลฉันงงมาก อ๋อเป็นความลื่นไหล เออฉันก็เลยงง ไม่ถ้าดิฉันเป็นถ้าไม่ใช่นะถ้าดิฉันเป็นอีพีมดิฉันก็จะจีบ ดิฉันก็จะจีบอันนี้ดิฉันดิ เออ ถ้าดิฉันเป็นอีพีมดิฉันจะจีบคนนี้ ไอแอนดิวดิวอะไรเนี่ย เอองงว่ะเป็นความสัมพันธ์ที่งง เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนงง โอ้ นะนี่แหละเอาเผานมงูเหรอ <laughs> งงมาก